ฮ่า สบัดยา ไม่ดีบอบอ รู้สักวันเจ้าจะเติบใหญ่ขึ้นอุ้มบาบาอุ้มบาบาอุ้มบาบา บาบาอุ้มบาบาอุ้มบาบาอุ้มบาบา
นอนเลย
วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตน้องสุสานแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็นน้องสุขสันต์นะครับให้กับทุกคนดูเพราะว่าอาการตอนแรกที่น้องมาเนี่ยน่าเป็นห่วงมากมันมีไหลแล้วก็มันมีแผลนะครับแล้วก็ขาน้องเนี่ยมันบวม ไม่ถนัด
หมักฝรั่ง
ไม่ถนัด
เอาละ
ทำไมตอนอยู่ที่สุสานอ่ะน้องเขาไปเจออะไรมาน้องเขาแบบว่าเอาจริงนะอย่าบอกใครนะแบบโดนตีหรือเปล่าเพราะว่ามันกลัวคนมากเดี๋ยวค่อยเล่าก็ได้แต่มันกลัวคนมากเล่าเลยก็ได้
เอา
คือ เอ้ย
ไปไหนจะไปไหนเนี่ย
อ่ะ ตอนบางทีเนี่ยเอามาปล่อยเนี่ยมันหลบใต้นี้พี่เมย์เดินมาจะอุ้มมันออกมันก็กัดพี่เมย์คือหมาตัวขนาดนี้มันไม่ควรกลัวคนขนาดนี้ผมก็เลยสงสัยว่ามันเคยถูกตีหรือเปล่าแต่ว่าช่างมันเถอะเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่กับเราแล้วเรียบร้อยน้องน้องลูกสุสันหรือว่าน้องอีซี่เนี่ยอยู่ห้องนี้เพราะว่าเราต้องแยกกันก่อนผมกลัวว่าน้องเขาเนี่ยอาจจะแบบติดเชื้ออยู่แล้วก็เอามาติดน้องกังฟูได้นะครับก็เลยต้องแยกกันเดินเล่นอ๋อหยออันนี้อยากจะออกมาวิ่งเล่นใจจะขาดแล้วนะร้องใหญ่เลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเราจะครับผมจะเล่นแอป Litmatch กันก่อนนะครับผมแก้เหงานะทุกคนนะเข้ามาปั๊บมันจะมีโหมดจับคู่นะครับผมมีเวลาจำกัดเพียงแค่สามนาทีมันจะมีแบบสุ่มแชทสุ่มโทรหรือว่าปาร์ตี้การแชทนะครับเราจะสุ่มโทรไปหาคนที่เราไม่รู้จักเขาจะไม่เห็นโปรไฟล์เราไม่รู้ว่าเราเป็นใครถ้าคุยกันสามนาทีแล้วเขาไม่ match กับเรานะครับผมเราจะไม่มีโอกาสได้เป็นเพื่อนเขาอีกเลยแต่ถ้าเกิดสองฝ่ายนะครับผมถูกใจกันและกันก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้ดูรูปโปรไฟล์แล้วก็ดูรูปแล้วก็ไทม์ไลน์ที่เราอัพได้เราสุ่มโทรนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ เอามันปัดกูเลย
ก็ไม่อยากคุยกับผู้ชายหรือเปล่า
ได้เสียงผู้หญิง
เออเราต้อง
อ๋อ
ถ้าเกิดผู้ชายรับสายเราต้องแอปเสียงแบบฮัลโหลสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่เนียนก็ไม่เนียน ชัดเจนโอ้
อะไรตรงไหนที่บอกว่าฉันชัดเจนฉันออกจะมาดแมนขนาดนี้อ๋อ มีค่าเรียนยังอ่ะ แอดเพื่อนกันได้เปล่า
ได้ได้ได้
กดไลค์มาเลย
กดไปแล้ว
สุดยอดอาฮีอาฮี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเหมือนยูทูบเบอร์พี่แก๊สมา
พี่เกดก็เห็น เฮ้ยให้ทายอีกทีนึงสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับ
อูจุน
เฮ้ย
รู้จักกันเลย
Yeah.
พี่อู๋จุนเราได้ออกช่องได้ออกอยู่ช่องช่องของพี่
ได้ออกครับผมได้ออกช่องเลยครับชื่ออะไรครับมีอะไรอยากจะฝากถึงพ่อแม่ที่ดูทางบ้านไหมครับ
ติดตามพี่อู๋จุนได้แล้วครับ
น้องชายเดี๋ยวเจอกันว่ากันเด้อ ครับ แค่ น้องเขารู้จักผมใครที่อยู่บ้านเหงาๆสามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูได้นะครับผมกับแอป List Match นะครับเพื่อนๆครับโอเค มีของใหม่มาให้น้องสุสันด้วยแล้วก็ต้องพาไปหาหมอด้วยไปชับชับ
แค่
ชับเชฟ เชฟ เชฟ อันนี้คือน้องสุขสันต์นะครับที่รับมาจากสุสานนะครับทุกคนนะน้องสุขครับน้องสุขเป็นยังไงบ้างน้องสุขเป็นยังไงบ้างน้องสุขเป็นยังไงบ้างตัวนี้จะติดคนมากเลยนะครับ
เริ่มติดคนแล้วนะน้องสุกอ่ะ
โอ้ครับแต่น้องสันนี่จะไม่ค่อยเท่าไหร่น้องสันจะขี้กลัวไปหมดเลยแล้วดูแผลเขาสิสิ่งที่เขาได้มาก่อนหน้านี้ชีวิตที่เขาเจอนะครับทุกคนคือรันทดมากนะเอาจริงๆที่เห็นมุมเนี้ยโอ้โหยังกับอุกกาบาตดวงจันทร์นะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็เป็นน้องสุขสันต์
ใช่
ที่ให้ชื่อสัน
ส่วนนี้จะเป็น
น้องอะไรนะ
น้องนี่น้องอาร์มครับ วันนี้ใช้ชีวิตตกอับเหรอคะลูกโอ้ขอมือ
น้องครับ
โอ้ยขอมือหน่อยค่ะ
หน่อย ขอมือหน่อยอ่ะ ไม่สามารถออกมาได้ไหมโดยการที่เอามือปลดล็อกเอง
ได้
เชี่ยแมวง่ายจังวะ
อ๋อ เออโอ้โหอุตส่าห์จะขัง
เย้
อันนี้ก็จะเป็นของน้องอีซี่นะครับผมที่น้องอีซี่จะมาอยู่มันจะเป็นกรงสำหรับเอาไว้เลี้ยงน้องหมาที่ฟาร์มคือสแตนเลสอะไรพวกนี้จะแข็งแรงมากๆนะครับผมแล้วก็มันจะมีแผ่นซับเอาไว้ซับอื้อเวลาเขาอื้อเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะยกออกมาแล้วก็เอาไปล้างง่ายมากแล้วก็จะ
ใช่ อืม ไปล้าง
นี่แล้วก็ที่เราฉี่
มีที่รอง
โอ้สะดวกมากเลยอ่ะ
ใช่ ลูกหมีแก๊งหมีเราอ่ะไม่เคยอยู่แบบนี้นะก็คือเขาแบบอยู่กับเราบนเตียงตลอดแต่ว่ามีแบบนี้เพราะว่าเราไปรับเคสน้องหมามาเลี้ยงเยอะช่วงนี้
ใช่
รู้สึกว่ามีแบบนี้โคตรสะดวกสบายเลยนะครับ
ใช่ไปไหนก็ได้ดูมีล้อเลื่อนด้วย
ใช่ แต่น้องสันเนี่ยผมเป็นห่วงเขาเรื่องสุขภาพมากๆหนึ่งคือไม่รู้นะเขาเป็นตัวเมียนะครับขี้ตายังมีอยู่เพราะทั้งที่เช็ดทุกวันทุกวันเพราะว่าอยู่ข้างในเนี่ยอาจจะมีเชื้อไวรัสเชื้อโรคนะครับ
ใช่แล้วก็อึอึใช่ไหมอึยังเหลวอยู่ใช่ไหม
เออใช่อือยังเหลวอยู่
ใช่อ่ะอันนี้คือดีขึ้นนะ
อืมมันยังเป็นแผลรอยที่แบบพวกตัวนู้นตัวนี้กัดอะไรเงี้ย
ใช่
วันที่รับมาใหม่ๆตอนแรกหนองออกมาที่แผลตรงนี้
ใช่เวลาอาบน้ำอ่ะหนอง
บวมด้วย
แล้ว
ออกแบบเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็บวมมากเนี่ยตอนนี้ยังบวมอยู่เลย
ใช่
นะครับ
สงสารมากแบบ
ตอนแรกเดินไม่ค่อยได้ปะ
ไม่ได้
ใช่ตอนแรกเดินแบบ
หนีเอา
คือตอนแรกคิดว่ากลัวแต่คราวนี้คือเขาไม่เดินนะครับลองดูพฤติกรรมของเขาว่าเขาจะหนีเราไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ น่ะไหน
ดูนะ
ไหน
ไม่ต้องไม่ต้องจับเลยหนูจะหนีไปไหน
วนหา
หนูจะหายไป
เนี่ย
เออ
น้องน้อง
ไหน
หาที่หลบ
เขาจะหาที่หลบเนี่ยแบบอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิไม่มีที่หลบแล้วนะ
หนูไม่ต้องหนีหรอกหนูจะหนีไปไหน
โอ้
หนูไม่ต้องหลบโอ้ยหนูจะเป็นอะไรลูกป๊าป๊าไม่ได้ทำร้ายหนูนะอยู่ไหนแล้วล่ะ
ใช่
อยู่ข้างใต้
ขี้กลัวไปไหนแล้ว
หนูจะทำอะไร ทำไมหนูต้องหลบล่ะคะน้องสันทำไมต้องชื่อสันใช่ไหมครับไม่สุกใช่ไหมเพราะว่า
น่ารักจังวะ ไม่สก
มันสันโดด วันนี้มันสันโดดจัดเลยวันก่อนผมน่ะปล่อยน้องสันเดินเล่นเสร็จปั๊บประตูตรงโรงเก็บไม้เนี่ยมันก็ล็อกอยู่ใช่ไหมครับทุกคนมันวิ่งมาตรงนี้ปั๊บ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 แล้วมันมาหลบอยู่ตรงขดนี้ไอ้ผมก็คิดว่ามันหนีไปไหนไม่ได้เว้ยหันมาอีกทีนึงมันหายมันมุดรูนี้เข้าไปนี่แล้วมันไปหลบอยู่ซ่องไม้ตรงนี้นี่
โอ้โห
วุ่นมากกว่าจะหาเจอ
เออถ้าเข้าไปนี่เอาโคตรยากอ่ะ
โคตร มันสามารถออกไปข้างนอกถนนได้เลยนะครับผมเพราะว่าตรงนั้นน่ะเราไม่ได้ปิดมันเปิดระบายอากาศไม่งั้นมันจะอับมากนะครับมันสามารถมุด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 หนีออกไปได้เลยต้องดูดีๆมากๆนะครับผมออกมาลูกมาไปหาหมอกันค่ะ
อ๋อ
ไป มาเร็ว
ไปหาหมอมูลวัว
เอายกเอา
ไปหาหมอก่อนค่ะไปหาหมอก่อน
ยกเอา
ยก
นะ
โอเค
ยกหนีเลย
ไปหาหมอนิดนึงนะคะลูกไม่เป็นไรกลัวอะไรอะลูก
น้องขี้กลัวมาก
ตัวนี้จะเป็นหมาไทยที่โตมาแล้วขาสั้นนะครับ
อืม
เป็นสปีชีส์หมาไทยที่ปกติเราเห็นโดยทั่วไปจะเป็นขายาวแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสปีชีส์ที่ขาสั้นพัฒนาอัปเกรดมาจากยีนด้อยทั้งหมดเลยมัน หมาไทยจนมาเป็นน้องโดด
แต่น่ารักมากเลยนะ เห็นตอนแรกแล้วถูกชะตาอยากเลี้ยงเหมือนน้องฟอง
เออ
อ่าเลี้ยงเลย
หนูน่ารัก หนูน่ารักไหมคะทุกคน ทุกคนรักหนูไหมคะ
ก่อนหน้านี้มันเป็นหนองนะครับคุณหมอ
เอออย่างนั้นแหละมันน่าจะแบบติดเชื้อแล้วมันอักเสบอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าบวมขึ้นมา
อันตรายไหมครับแบบนี้หนองมันออกมาตอนอาบน้ำครับแบบ
เยอะมาก
ปิดออกมาแต่ตอนนี้มันแห้งแล้วนะครับ
ถ้าจริงๆถ้าให้ดีก็กินพวกแบบยาฆ่าเชื้อ antibiotic อะอาทิตย์หนึ่งก็ดีขึ้น
ครับ ครับ
แต่แห้งไปหมดแล้วเนาะอืมโอเคเดี๋ยวย้ายไปชั่งน้ำหนักกันดีกว่า
ยาแก้เชื้อ
หนึ่งจุดหกหกหัว
ใช่ค่ะ
มือผอมไหมอ่ะ
มาขี้กลัว นั่งรถมาตะกี้มันยังขี้แตกเลยเนี่ยมันยังขี้แตกถึงเสื้อพี่เมย์เลยเนี่ยเอาคิดดูแล้วกันเขามีปมตัวหมอผมว่า
ใช่ เออ
ยังไง
ไม่รู้อ่ะเขาอาจจะแบบมีปมอะไรกับคนหรือเปล่า
แบบเคยถูกทำลายหรือเปล่า
เออหนูทำร้ายมาโลกมันโหดร้าย ห่อมาสีชมพูนะครับผมกันน้องไปกัดขาตัวเองแล้วก็เดี๋ยวติดเชื้อกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะได้ยาฆ่าเชื้อมาแล้วก็ยาแก้ท้องเสียด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยังถ่ายเหลวอยู่อีกสักไม่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งน่าจะกลับมาแข็งแรงแล้วก็ขนเริ่มสวยขึ้นนะครับแล้วก็ขาที่อักเสบน่าจะหายนะครับผมอดทนอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าตอนนี้
อืม อืม หนูจะได้กลับมาวิ่งเล่นได้แล้วนะ
ไม่มีเห็บไม่มีหมัดไม่มีไรแล้วนะครับ
ใช่แห้งหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้
เก่งมากเลยลูกชีวิตหนูมันโหดย้ายค่ะทุกคน เขาสงสัยว่าทำไมน้องสันอ่ะ
ผมกลัว
เออทำไมกลัวคนนะกลัวคนหนา
นี่
ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วทำไมแบบเวลาแบบเจอคนมันรู้สึกอย่างเงี้ยมันเจออย่างเงี้ยชีวิตอ่ะ
ก็อย่าทำหน้าอย่างนั้นน้องกลัว
โอ้โห
ได้ได้
นี่มียาฆ่าเชื้อให้น้องสุขสารแล้วก็มียาบำรุงขนขนน้องจะได้ขึ้น
อ่า
แต่ว่าคุณหมอใจดีให้ขนมและแกงหมีมาด้ว
<laughs> ดีใจ
ยจัดเต็ม
มีขนมมีขนมของฟิวด้วย
และอันนี้คือชอบมาก
เอาไปคนละชิ้นนะคะเอาไปครับไปลูกมาเฟียไปเออ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูนะครับผมที่น้องอีซี่แล้วก็น้องสุขสันต์อยู่พี่อู๋ยกห้องให้หนูเลยนะแต่ไม่ต้องดูหมาไปนะโอ้หกหมดเลย
โอ้โห ใช่มันชอบเล่นน้ำอีซี่อ่ะ
ต้องเคลียร์ อ่าอีซี่น้องอีซี่ตอนนี้มีบ้านเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ใหญ่มากเดี๋ยวจะมีคนมารับน้องอีซี่นะครับ
ใช่ มันจะทำอะไร
ไม่ได้ โอ้ใจเย็นใจเย็น
ดื้อมากดื้อกว่าแก๊งนี้อีกพวกนี้อ่ะไหนหน้าคนจะมีบ้านอยู่ไหน
ใช่
หนู
ชมหน้าคนจะมีบ้านเหรอเราอ่ะ
อุ้มหนูหน่อย
<laughs> อีกหนึ่งอาทิตย์เขาจะมารับแต่ว่าโอ้ยตอนนี้ตัวใหญ่เลยเห็นตั้งแต่ตัวไม่เท่าไหร่เลยเริ่มโตแล้วก็เริ่มลดความดื้อลงนะครับเริ่มนิ่งขึ้นเริ่มเข้าใจรู้ขึ้นโอ้ยจะตายแล้วนะไอ้ตัวนั้นนะ
โอ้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 ไม่เอาลูกโอ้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 โอเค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 
จะตายแล้วนะจะตายแล้ว
<laughs>
ไปเลย
โอ้ยเล่นน้ำแล้วไม่ได้
หนูไปยืนอะไรในน้ำเลยลูก
หนูมาสปาเท้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะเร่งรักษาน้องสุขสันต์เนาะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันยังไงทุกคนฝากกดติดตาม ไอ จี อู๋จุน TikTok อู๋จุนแล้วก็แฟนเพจอู๋จุน hiend ด้วย
ติดตามไอจีเมย์ด้วยนะคะเมย์จิรนันท์
<laughs> ขายของเก่งเนาะ
มันไม่ได้อยากได้ยอดไลค์นะมันอยากทำอะไรรู้ป่ะ
ทำไมอย่าบอก
เอาไว้เอาไว้สั่งเสื้อรู้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยากไปทำหน้าคลินิกฟรี
อ๋อ
มันอยากให้แบบมียอดไลค์เยอะๆแล้วก็แบบไปแบบขอรีวิว
<laughs>
ขอขอความน่าสงสารเลยถึงจะไม่สวย
เออ
ถึงจะไม่สวย
แต่หนูก็เตี้ย
แต่หนูก็เตี้ยว่าไม่ดีเลย ไม่ดีสักอย่าง
จ้าจ้า
จ้าจ้าอินจ้าจ้า
จ้าจ้า จ้าจ้า โอ้ย ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย หมีหมีกินหนม หมีกินหนม ป้าป้าไม่แบ่งกันเลย เออแบ่งน้องฟองกินบ้างใช่ไหมคะเก่งจังเลยค่ะโอเคไหมคะลูกโอเคค่ะ น้องหมูน่ะ